สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูฉู่ฉี่ปลาหมอค่ะ วันนี้ก็ได้ปลาหมอตัวใหญ่ๆมาเลยนะ ได้มา2ตัวค่ะ วันนี้ก็มาทำฉู่ฉี่ฝากเพื่อนๆค่ะ ใครอยากจะมาดูวิธีการทำนะคะ เข้ามาดูได้ที่ช่องอร่อยแบบบ้านๆ และวันนี้จะมีวัตถุดิบอะไรทำง่ายหรือว่าทำยาก และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ มาดูวัตถุดิบในส่วนของเครื่องแกงค่ะ สะดวกซื้อก็ซื้อ สะดวกตำก็ตำค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะตำเองจะแปะลิงก์วิธีการตำไว้ให้นะคะ ใช้เป็นเครื่องแกงเผ็ดภาคกลางค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ แอดมินใช้เป็นพริกชี้ฟ้าค่ะ ก็นำมาซอยๆแบบนี้นะ ในส่วนของเม็ดแอดมินก็ไม่เอานะคะ แล้วก็ซอยๆแบบนี้ค่ะ เอาไว้โรยหน้าเพื่อความสวยงามค่ะ มาดูวัตถุดิบต่อไปก็คือใบมะกรูดค่ะ และขั้นตอนนี้เรามาซอยใบมะกรูดกันค่ะ ซอยให้เป็นฝอยๆแบบนี้เลย เราจะเอาไปโรยหน้าพร้อมกับพริกชี้ฟ้าค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือปลาหมอค่ะ ปลาหมอก็ได้มา2ตัว เป็นปลาหมอตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะมาบั้งค่ะ แอดมินซื้อมาที่เขาทำมาแล้ว แต่เขาไม่ได้บั้งมานะ ก็จะมาบั้งให้เป็น2เส้นแบบนี้ค่ะ 2ตัวแอดมินซื้อมา50บาท แล้วก็ต่อด้วยกะทิ วันนี้ใช้เป็นกะทิกล่อง1กล่อง250 ml ค่ะ จากนั้นก็ตั้งกระทะใส่กะทิลงไปให้หมดเลยนะคะ1กล่อง แล้วก็ตั้งไว้นะ ใช้เป็นไฟอ่อนตั้งไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลาประมาณสัก5นาทีเพื่อให้กะทิแตกมันค่ะ ตัดมาที่ครบแล้ว5นาที ใส่เป็นเครื่องแกงลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ ในการทำฉู่ฉี่จะต้องทำให้กะทิแตกมันไปพร้อมๆกับเครื่องแกงค่ะ ก็จะได้น้ำแกงฉู่ฉี่ที่มีความอร่อยนะคะ ระดับไฟที่ใช้จะใช้เป็นไฟอ่อนเลยนะคะ ค่อยๆคนแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตการแตกมันของกะทิค่ะ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของกะทิที่เริ่มจะแตกมันแล้วนะ ก็จะมีสีส้มๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะรวบแล้วตัดภาพมาที่กะทิแตกมันแล้วค่ะ ให้เราเตรียมเป็นหางกะทิค่ะ ใส่หางกะทิลงไป ถ้าใช้เป็นกะทิกล่องก็ให้เอาน้ำเติมใส่ลงไปในกล่องค่ะ ก็จะได้เป็นหางกะทินะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เช็คปริมาณของน้ำแกงค่ะ แอดมินจะไม่เอาเยอะนะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำแกงนะ เราทำเป็นฉู่ฉี่ เพราะฉะนั้นปริมาณของน้ำก็ต้องน้อยกว่าแกงค่ะ ต่อไปเรามาปรุงรสชาติ ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ตรงนี้สามารถชิมได้ค่ะว่าต้องการความหวานหรือว่าความเค็มแบบไหนนะคะ ต่อไปค่ะ ให้ใส่ปลาหมอลงไป ไฟตรงนี้ใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ แล้วก็เช็คดูว่าปลาอีกด้านหนึ่งสุกแล้ว แล้วค่อยกลับด้านปลานะ และน้ำนะเดี๋ยวน้ำฉู่ฉี่ก็จะค่อยๆลดลงไปนะ ก็จะได้ความน้ำฉู่ฉี่ที่พอเหมาะพอดีค่ะ พอปลาอีกด้านหนึ่งสุกแล้วก็กลับด้านของปลาได้เลยค่ะ ตรงนี้ให้เช็คก่อนนะคะว่าสุกจริงหรือเปล่านะ ไม่กลับไปกลับมานะ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อของปลาหมอจะไม่สวยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะพริกชี้ฟ้าโรยลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เป็นใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปด้วย แต่ว่าเหลือไว้เล็กน้อยด้วยนะคะ เพื่อโรยในตอนท้ายอีกเพื่อความสวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะปิดแก๊สค่ะ เราก็จัดเสิร์ฟนะ ตักปลาหมอใส่จานได้เลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำฉู่ฉี่ปลาหมอค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ